สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์ดีๆวันนี้ตรงกับวันจันทร์ที่19เดือนธันวาคมปีพุทธศักราช2565นะครับ หยิบยกเอาคอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอมซึ่งเขียนลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ มาเล่าให้ฟังกันแล้วกันวันนี้ผักกาดหอมวิเคราะห์เรื่องของบทบาทของ3ป.ยังไม่จบนะครับเพราะว่ายังมีอีกเยอะครับเรื่องราวทางการเมือง บทวิเคราะห์ที่ให้หัวข้อไว้เนี่ยคืออีกบทพิสูจน์ ของ3ป.บทพิสูจน์ที่ว่านี่คืออะไร เริ่มต้นเนี่ยผักกาดหอมบอกว่าอย่างนี้บอกว่า มันก็ไม่แน่นะครับมันก็ไม่แน่ คือเกมเนี่ย มันอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะครับคืออย่างนี้ครับ มันมีความพยายามจากพรรคการเมืองพรรคหนึ่งที่ชื่อว่าพรรคเพื่อไทยพยายามอะไรพยายามจะสร้างกติกาขึ้นมาใหม่เพื่ออะไร เพื่อจะได้ชิงความได้เปรียบตามยุทธศาสตร์แลนด์สไลด์ ที่มีการปูทางเอาไว้ตั้งแต่แรกนั่นแหละครับ ทีนี้หมากที่ว่านี่คืออะไร คือเพื่อไทยเนี่ยเขายื่นเสนอขอให้แก้ไขรัฐธรรมนูญในมาตรา 159 นะครับว่าด้วยเรื่องการให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี อันนี้มาตราหนึ่ง แล้วก็อีกมาตราหนึ่งคือมาตรา 272 คือยกเลิกไม่ให้สมาชิกวุฒิสภาเนี่ย ร่วมเลือกนายกรัฐมนตรีได้2ประเด็นตรงนี้น่าสนใจนะครับ159คือให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควร แต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็2ก็คือให้สมาชิกวุฒิสภายกเลิกไม่ให้มีสิทธิ์ในการร่วมโหวตเป็นนายกรัฐมนตรี เอาง่ายๆก็คือตัดสิทธิสมาชิกวุฒิสภานั่นแหละครับที่เขาเสนอไปก็ถือว่าเป็นการวางแผนที่ดีพอสมควรเลยทีเดียวถ้ามองในมุมเพื่อไทยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่ง ทีนี้ เจตนารมณ์ของพรรคเพื่อไทย กับการแบบนี้เนี่ยคืออะไรสรุปได้อย่างนี้ครับง่ายๆเลยคือแท้จริงเนี่ย ไม่อยากให้มีการยุบสภาแล้วครับ ในเวลานี้นะครับถามว่าทำไมไม่อยากนะครับอยากจะให้แก้รัฐธรรมนูญก่อน อย่าลืมนะครับคุณผู้ฟังที่รักครับว่าการเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ย มันมีความสำคัญอย่างมากและก็มีผลต่อพรรคเพื่อไทยด้วย ถ้าสมมติแลนด์สไลด์ ได้คะแนนจากการเลือกตั้งชนะเป็นอันดับหนึ่ง ก็ไม่ได้แปลว่าจะสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้นะครับเพราะว่ารวมเสียงไม่ได้ครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คืออย่างนี้ครับ การจัดตั้งรัฐบาลหลังจากการเลือกตั้งปี 2562 มาแล้วเนี่ยนะครับถ้าหากว่า ไม่มีบทเฉพาะกาล ของรัฐธรรมนูญที่บัญญัติว่าการเลือกนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นหน้าที่ของที่ประชุมรัฐสภา รัฐสภาก็คือสภาทั้งสองนั่นแหละครับสภาผู้แทนกับสมาชิกวุฒิสภานั่นแหละครับ ถ้าไม่มีตรงนี้เนี่ยมันก็มีโอกาสสูงนะครับที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยจะสามารถรวบรวมเสียงจนสามารถจัดตั้งรัฐบาลขึ้นมาได้มีโอกาสครับ เพราะฉะนั้นคราวนี้เพื่อไทยก็มีความมุ่งมั่นทำยังไงก็ได้ที่จะเขี่ยวุฒิสภาออกไป แล้วก็ให้สภาผู้แทนราษฎรเท่านั้นแหละครับเป็นผู้โหวตเลือกนายกรัฐมนตรี คำถามคือว่าโอกาสที่จะสำเร็จเนี่ยมันมีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหน เอาอย่างนี้ ผมมาหยิบยกเอาข้อเขียนของณัฐวุฒิวงศ์เนียมซึ่ง จบการศึกษาระดับปริญญาเอกเกี่ยวกับกฎหมายมหาชนมีการสรุปประเด็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เสนอโดยพรรคเพื่อไทยเอาไว้ดังต่อไปนี้นะครับ ณัฐวุฒิบอกว่าอย่างนี้บอกว่า ถ้าหากว่าเราพิจารณาประเด็นแรกแก้ไขให้นายกรัฐมนตรีเนี่ยมาจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ก็ขอเสนอให้แก้ไขเพิ่มเติมในมาตรา 159 นะครับซึ่งจะมีผลทางกฎหมายดังต่อไปนี้ครับคือวงเล็บ1บุคคลที่จะมีคุณสมบัติเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะต้องสังกัดพรรคการเมืองแล้วก็ต้องเป็นสมาชิกพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่ง คุณผู้ฟังที่รักขีดเส้นใต้หลายคำเลยนะครับเช่น ต้องมีสังกัดพรรคต้องเป็นสมาชิกพรรค และพรรคหนึ่งเท่านั้นนะครับเป็นพรรคหลายพรรคก็ไม่ได้อันนี้เป็นข้อ1ข้อ2ครับตัดสิทธิ์บุคคลภายนอกไม่สามารถที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ ข้อ3คือพรรคการเมืองไม่ต้องแจ้งบัญชีรายชื่อแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีตามมาตรา 88 นะครับเพราะว่าเกณฑ์คุณสมบัติว่าที่นายกรัฐมนตรีเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปครับถ้าหากว่าพรรคการเมืองใดเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็ได้เสียงข้างมาก ก็จะได้เป็นนายกรัฐมนตรี อีกประเด็นหนึ่งครับคือพรรคเพื่อไทยเสนอแก้ไขตัดอำนาจของสวในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีตามมาตรา 272 เนี่ยนะครับ ประเด็นตรงนี้ ณัฐวุฒิบอกว่าอย่างนี้ครับบอกว่า ตามบทเฉพาะกาล 5 ปีแรก การให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยให้ดำเนินการตามมาตรา 159 โดยให้กระทำในที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภา และมติที่เห็นชอบการแต่งตั้งบุคคลใดเป็นนายกรัฐมนตรีตามมาตรา 159 วรรค 3 เนี่ยนะครับ จะต้องมีคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภา ถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยคุณผู้ฟังที่รักครับมันจะส่งผลต่อกฎหมายดังต่อไปนี้นะครับคือวงเล็บ1การตัดอำนาจของสวเนี่ยนะครับ มันจะทำให้สิทธิ์ในการให้ความเห็นชอบและก็ลงมติเลือกมติของสมาชิกร่วมกันของรัฐสภาเนี่ยไปขัดกับประชามติเสียงส่วนใหญ่ของประชาชนในการตรารัฐธรรมนูญ 2560 นะครับตัวเล็กขัดตัวใหญ่ไม่ได้นะครับอันนี้เป็นข้อ1วงเล็บ2ครับ การให้ความเห็นชอบบุคคลซึ่งสมควรได้รับการแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย ให้ดำเนินการตามมาตรา 159 ตรงนี้ จะเป็นช่องทางให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยถ้าหากว่าชนะแลนด์สไลด์ก็สามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในภาพรวมมันก็ไม่ต่างไปจากที่พรรคก้าวไกลเคยเสนอเอาไว้เมื่อช่วงต้นปีนั่นแหละครับเพียงแต่ว่ามันไม่ประสบความสำเร็จนะครับ คราวนี้น่าจะต่างออกไปด้วยอะไรเนื่องจากเงื่อนไขของเวลา การเปลี่ยนแปลงของพรรคการเมืองต่างๆรวมทั้งปฏิกิริยาของวุฒิสภาต่อรัฐบาลช่วงหลังเนี่ย ไม่ได้เป็นเอกภาพเหมือนกับช่วงแรกๆแล้วนะครับ เพื่อไทยอาจจะมองออกครับโอกาสแบบนี้งานนี้ถ้าสมมติทำสำเร็จนะครับก็หมายถึงว่าการยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวนั่นแหละครับ ตัวแรกคืออะไรครับ ตัวแรกคือถ้าหากแก้ไขสำเร็จเนี่ยโอกาสที่เพื่อไทยจะจัดตั้งรัฐบาลมันจะมีค่อนข้างมาก ตัวที่2คือถ้าเกิดแก้ไม่ได้ก็ถือเป็นการเช็คเสียงสมาชิกของวุฒิสภาไปในตัวด้วยนะครับ จำนวนสสพรรคร่วมรัฐบาลที่ทยอยลาออกไปเรื่อยๆอันนี้ก็มีผลเหมือนกัน มีผลต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะอะไรครับเพราะว่ามีโอกาสที่ฝ่ายรัฐบาลอาจจะแพ้โหวตนะครับ แพ้โหวตให้กับพรรคเพื่อไทยและก็พรรคการเมืองที่สนับสนุนพรรคเพื่อไทยซึ่งมีพรรคร่วมรัฐบาลรวมอยู่ด้วย เห็นไหมครับ นี่ยังไม่รวมถึงสมาชิกวุฒิสภาบางส่วนที่อาจจะแตกแถวออกไปแต่รัฐบาลโดยเฉพาะลุงตู่เนี่ยก็มีเครื่องมือสำคัญอยู่ในมือ คืออะไรรู้ไหมครับคือการยุบสภาไงครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ไปแต่ก็ไม่ง่ายนะครับไม่ง่ายบนเงื่อนเวลาที่เหลืออยู่แค่2เดือนกว่าๆเท่านั้นเอง การแก้ไขรัฐธรรมนูญมีกระบวนการที่ซับซ้อนกว่าการแก้ไขกฎหมายธรรมดาธรรมดานะครับก็อย่างที่รู้กันแล้วครับว่ารัฐธรรมนูญ 2560 เนี่ยมันแก้ไขยากเหลือเกิน จะต้องมีเสียงวุฒิสมาชิกไม่น้อยกว่า1ใน3หรือว่า84เสียงนะครับร่วมให้ความเห็นชอบด้วย สรุปคืออะไรครับสรุปคือการเสนอขอแก้ไขรัฐธรรมนูญของพรรคเพื่อไทยเนี่ยโอกาสที่จะสำเร็จเนี่ยยาก เพียงแต่ว่ามันอาจจะไปสร้างแรงกระเพื่อมได้พอสมควรแค่นั้นแหละครับการจุดประเด็นนี้ขึ้นมาก่อนการเลือกตั้งที่โพลหลายสำนักก็ระบุว่าพรรคเพื่อไทยจะชนะการเลือกตั้ง ได้คะแนนมาเป็นอันดับหนึ่งในขณะที่สถานการณ์ของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยก็ยังคลุมเครือกันอยู่นะครับไม่ได้ต่างไปจากพรรครวมไทยสร้างชาติ ซึ่งอาจจะมีผลต่อการเลือกตั้งนะครับสองพรรคนี้สมมติว่ารวมกันแล้วเนี่ย อาจจะได้สสไม่เท่ากับพรรคเพื่อไทยนะครับ อาจจะทำให้สมาชิกวุฒิสภาเนี่ยต้องคิดหนักพอสมควรทีเดียว เอาอย่างนี้ครับไปดูท่าทีจากวันชัยสอนสิริ เอาละแม้ว่าจะเป็นความเห็นของคนคนเดียว แต่ก็มองข้ามไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยเริ่มจะมีสวที่คิดแบบวันชัยเนี่ยมีให้เห็นอยู่เรื่อยๆเหมือนกัน วันชัยบอกว่าอย่างนี้ครับ บอกว่าผมเห็นว่าบริบททางการเมืองในตอนนั้น กับสถานการณ์ทางการเมืองในตอนนี้เนี่ยมันต่างกันเยอะนะครับสว250คนตอนนั้นกับสว250คนตอนนี้เนี่ยไม่ได้คิดเหมือนกัน ใครจะมาจากสายของใครก็ไม่รู้แต่ตอนเลือกนายกในครั้งนั้น ดูเหมือนว่าใครจะรวบรวมเสียงสสได้เกินกว่ากึ่งหนึ่งเนี่ยเขาก็เลือกคนนั้นเป็นนายกรัฐมนตรี เรื่องเลือกตัวบุคคลเนี่ยเป็นเหตุผลรองนะครับในการเลือกตั้งครั้งหน้า ใครจะมองอย่างไรก็แล้วแต่ แต่ในฐานะที่ผมเนี่ยเป็นสวคนหนึ่งผมรู้และก็เข้าใจความรู้สึกของสวเพื่อนคือเพื่อน พวกก็คือพวกความกตัญญูรู้คุณอันนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องส่วนตัวแต่ว่าเรื่องของประเทศชาติบ้านเมืองและประชาชนเนี่ยสำคัญกว่า ใครที่รวบรวมเสียงสสได้เกินกว่ากึ่งหนึ่ง จึงถือว่ามีแต้มต่อที่สำคัญสวก็ต้องตัดสินใจด้วยเสียงของประชาชนเป็นตัวตั้งนั่นแหละครับคงไม่ได้มองเพื่อนและพวกเป็นหลักหรอกครับ นี่แหละครับเป็นคำพูดของวันชัยนะครับก็ อาจจะฟังดูแล้วเหมือนกับเป็นการประดิษฐ์ให้สวยหรูเพื่อสร้างภาพขึ้นมาก็ได้แต่เมื่อถึงเวลาโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีจริงๆเนี่ย อาจจะต้องว่ากันไปตามโผนะครับและถ้าหากว่ายึดเอาตามสถานการณ์การเมืองในปัจจุบันแล้วก็ การโหวตตามโผก็อาจจะมีปัญหาได้เหมือนกันเอาละครับไม่ต้องแก้รัฐธรรมนูญก็อาจจะปวดหัวได้ไม่แพ้กันนะครับสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยคงต้องกุมขมับเพราะไม่รู้ว่าจะโหวตเลือกใครเป็นนายกรัฐมนตรี ถ้าหากว่าพลังประชารัฐชูลุงป้อม ถ้าหากว่ารวมไทยสร้างชาติชูลุงตู่ออกมารูปแบบนี้นี่สมาชิกวุฒิสภาเสียงแตกแน่ๆครับ ส่วนเพื่อไทยยิ้มหวานสิครับ เพราะว่ามีคนมาช่วยหารและนี่แหละครับก็จะเป็นอีกบทพิสูจน์หนึ่งว่าแท้จริงแล้วเนี่ย3 ป.ยังเหนียวแน่นกันเหมือนเดิมใช่หรือไม่